สวัสดีครับ นี่คือการเดินทางจาก สี่แยกเคียมห้วยนะครับ จะไปร้านทุ่งนาป่าหม่อนนะครับ ข้างหน้าผมเป็นสี่แยกเคียมห้วย ด้านหน้าจะเป็นไปบ้านหนองหินนะครับ ซ้ายมือ จะไปสารคามกาฬสินธุ์ ส่วนขวามือจะไปอุดรนะครับ ครับเดินทางเข้าไปเลยครับ เราจะไปเส้นทางอุดรนะครับ ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านหนองหินก็ได้นะครับ แต่เส้นทางเลี่ยงมาทางเส้นทางอุดรจะง่ายกว่าครับ หลังจากเราเลี้ยวขวามานะครับ ด้านหลัง เมื่อกี้จะเป็นเส้นทางไปบ้านโคกท่าครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้ามาทางเส้นทางไปอุดรนะครับ สังเกตได้ง่ายครับ พอพ้นโค้งนี้ไปแล้วจะมียูเทิร์น1ยูเทิร์นนะครับ ให้เราเตรียมชิดซ้ายเพื่อจะเลี้ยวเข้าซอยศิลาซอย1นะครับ นี่ครับ พอพ้นโค้งนี้มาแล้ว ด้านหน้าจะเป็นยูเทิร์น ตรงนี้ครับจะเป็นยูเทิร์น ส่วนเราจะเลี้ยวซ้ายมือนะครับ เพื่อที่จะไป ทุ่งนาป่าหม่อนนะครับ ทุ่งนาป่าหม่อนของเรา จะไปเส้นทางเดียวกันกับสนามแบดมินตันชยาทิพย์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ซอยนี้นะครับ เดินทางไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วครับ ถนนลาดยางสะดวกสบายครับผม ตามถนนลาดยางไปเลยนะครับ พอถึงหน้าจะมี3แยกนะครับ ตามถนนลาดยางไปหรือว่าเลี้ยวขวาครับ ตามป้ายสนามแบดมินตันครับ ก็จะถึงสี่แยกครับ ให้เลี้ยวซ้ายมือครับ จะสังเกตเห็นป้าย สนามแบดมินตันชยาทิพย์ครับ แล้วก็ตรงไปเลยครับ ตรงไปประมาณ 500 เมตรก็ถึงร้านแล้วนะครับ ถนนตรงนี้ รถสวนกันได้ แต่ว่าจะต้องช้าๆชิดซ้ายกันหน่อยนะครับ นี่คือสนามแบดมินตันชยาธิปนะครับ ส่วนร้านของผมถัดไปอีกนิดเดียวครับ ทุ่งนาป่าหม่อนถัดไปอีกแค่นิดเดียวครับ บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนานะครับ ถึงแล้วครับทุ่งนาป่าหม่อนครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ถึงแล้วครับทุ่งนาป่าหม่อน